ท้องผูกริดสีดวง เบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลพุงใหญ่ไขมันเยอะ น้ำหนักเยอะพุงหนาลดยาก พุงนำนม ย้ำเลยว่ารู้สึกได้ทันทีตั้งแต่กล่องแรกที่ทาน สวัสดีค่ะ วันนี้ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทางเพจทุกท่านนะคะสำหรับยอดสั่งซื้อชาสมุนไพรขวัญดาว วันนี้แม่ค้าก็ขออนุญาตมาไลฟ์สดเพื่อขอบคุณนะคะ ยอดสั่งซื้อที่มีเข้ามาอย่างมากมายถล่มทลายในแต่ละวัน อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ น้องมาอัดวิดีโอไลฟ์สดขอบคุณลูกค้าสำหรับยอดสั่งซื้อชาสมุนไพรขวัญดาวที่เป็นลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ทราบว่าชาสมุนไพรขวัญดาวของเรากล่องนี้มีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ ท้องผูกริดสีดวง เบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลพุงใหญ่ไขมันเยอะ น้ำหนักเยอะพุงหนาลดยาก พุงนำนมนะคะ ช่วยได้หมดเลยผู้หญิงที่มีปัญหาเลือดลมไม่ดีนะคะ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเมนไม่มาประจำเดือนไม่ปกติผิวพรรณไม่สดใส ช่วยได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทานอันนี้ไปแล้วจะรู้สึกได้เลย ตั้งแต่กล่องแรกนะคะ ย้ำเลยว่ารู้สึกได้ทันทีตั้งแต่กล่องแรกที่ทานนะคะ จะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณลูกค้าเอง ว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงวันละ1แก้วก่อนนอนนะคะสำหรับคนที่ธาตุเบาธาตุไม่หนักนะคะ แนะนำให้แก้วประมาณนี้นะคะ รสชาติอร่อยดื่มง่ายเหมือนน้ำเก๊กฮวย หวานอมเปรี้ยวสมุนไพรไทยแท้ ไม่ขมไม่ฝาดไม่เฝื่อนนะคะ รสชาติก็ยังคงเดิม อร่อยแล้วก็ดื่มง่ายนะคะ ความหวานของเขาได้มาจากหญ้าหวาน คนที่เป็นเบาหวานสั่งไปทานกลัวว่าน้ำตาลจะขึ้นไม่ขึ้นแน่นอน เพราะว่าหญ้าหวานของเรามีสรรพคุณอย่างที่น้องเคยบอกคุณลูกค้าไปนะคะ ว่าหญ้าหวานช่วยทดแทนน้ำตาล ให้กับคนที่เป็นเบาหวานร่างกายจะโหยน้ำตาลใช่ไหมคะ ดื่มหญ้าหวานไปร่างกายจะไม่โหยน้ำตาลที่สำคัญช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง และเป็นปกติ ความดันลดลงไขมันลดลงอาการท้องผูกหายไปริดสีดวงหาย ดีขึ้นทุกท่านที่ได้ทดลองทาน ไม่ต้องไปเสียเงิน ค่าผ่าตัดริดสีดวงเป็นหมื่นๆแสนๆไม่ต้องไปโก่งก้นให้คุณหมอดู อายคุณหมอไม่ต้องไปรักษาที่นู่นที่นี่ที่นั่น เพราะมีลูกค้าของเราส่งรีวิวมาทุกวันแน่นๆ รีวิวเรามีมากกว่า 3,000 รีวิว โดยเฉพาะรีวิวเบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลและเด็ดดวงคือรีวิวริดสีดวงนั่นเองนะคะ บางท่านรักษามาเป็นแสนๆก็ยังไม่หายก็ยังไม่ดีขึ้น มาเจอชาสมุนไพรขวัญดาวกล่องนี้ของเรา เพียงแค่3กล่องรู้เรื่องเลยสำหรับคนที่เป็นมานานหลายปีนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มเป็นกล่องเดียวก็การันตีได้เลยว่าดีขึ้นแน่นอนนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากเลยค่ะ